ยกรัฐมนตรีนะครับท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะประธานกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครับรวมทั้ง ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับได้สั่งการให้โดยเฉพาะกรมชลประทานและทุกหน่วยงานนะครับให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่มีน้ำขังค่อนข้างลึกนะครับให้นำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกรนะครับช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเมืองที่รับผลกระทบนะครับให้สู่ภาวะปกติในที่สุดครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เห็นว่าในช่วงในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพล นะครับจาก ดีเพรสชัน นะครับเตี้ยนหมู่นะครับก็ส่งผลให้ ประเทศไทยนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับโดยเฉพาะ ในพื้นที่ใต้เขื่อน ภูมิพลนะครับใต้เขื่อนสิริกิติ์ นะครับ นะครับหลังจากที่ที่เกิดสถานการณ์นะครับกรมชลประทานเองไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะประธานกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครับรวมทั้ง ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับได้สั่งการให้โดยเฉพาะกรมชลประทานและทุกหน่วยงานนะครับให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่มีน้ำขังค่อนข้างลึกนะครับให้นำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกรนะครับช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเมืองที่รับผลกระทบนะครับให้สู่ภาวะปกติในที่สุดครับซึ่งเราจะเห็นว่าในเขื่อนหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักนะครับ จะมีปริมาณน้ำที่เก็บกักอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันล้านลูกบาศก์เมตรนะครับมีน้ำใช้การเนี่ยประมาณ หกพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า จะมีช่องว่างเนี่ยที่จะสามารถรับได้อีกประมาณหนึ่งเอ่อหนึ่งหมื่นสองพันล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับในการบริหารจัดการนะครับในช่วงปริมาณน้ำหลากท้ายอ่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มปิงไม่ว่าจะเป็นลุ่มน่านนะครับโดยเหนือจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเราก ผันเข้าในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับคือทุ่งบางระกำประมาณ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้จะมาดู ในเจ้าพระยานะครับเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำปิงนะครับก็ ลด อย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางน้ำน่านนะครับก็ได้มีการเพิ่มแต่ก็ปริมาณไม่มากนั่นก็แสดงให้เห็นว่าใน สถานีวัดน้ำที่นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ก็คือ สี่สอง เนี่ยปริมาณน้ำเริ่มทรงตัวนะครับทรงตัว หรือว่าน้อยลงแต่ก็ยังยังไม่มากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีการปรับ การระบายน้ำนะครับที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับเห็นว่าวันนี้เหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับเราก็มีการผันน้ำ ออกไปทางด้านตะวันตกนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกนะครับรวมแล้วเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้ผันเข้าในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับถือว่าทั้งตะวันตกทั้งตะวันออกเนี่ยวันนี้เนี่ย ประมาณ เก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่ายังสามารถรับได้อีกนะครับประมาณหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตร นะครับโดยเฉพาะ พื้นที่ในทุ่งบางบานกับทุ่งเจ้าเจ็ดอันนี้ยังยังรับปริมาณน้ำได้นะครับ ทีนี้มาดูในป่าสักครับจะเห็นว่าในเขื่อนป่าสักเนี่ยเราก็มี เต็มความจุอยู่เกินไปจากระดับเก็บกักนะครับประมาณ เกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ถือว่าปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างนะครับจะน้อยกว่าปริมาณน้ำที่เราระบาย นะครับนี่ก็เห็นว่าเราจะปรับนะครับปรับลดการระบายเนี่ยในเที่ยงวันนี้นะครับอาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับมันก็แปลว่า เราสามารถจะลดผลกระทบด้านด้านท้ายเขื่อนนะครับโดยเฉพาะท้ายเขื่อนพระรามหกอย่างนี้เป็นต้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับเป็นการลดภาระของ พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงนะครับอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราก็ได้นำน้ำส่วนนี้นะครับไปผันลงสู่ตะวันออกนะครับโดยผ่านคลองเส้นขวางไม่ว่าจะเป็นคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับคลองตกวาสายล่างนะครับคลองแสนแสบคลองนครเนื่องเขตลงมาทางแนวดิ่งครับคลองพระองค์ชัยทิพย์ไปถึงคลองสำโรงนะครับคลองชันทะเลแล้วก็สูบน้ำลงสู่อ่าวไทยนะครับนี่เป็นการ ลดผลกระทบกับพี่น้อง ประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับเรา จะเห็นว่าเราจะลด ระดับการระบายนะครับท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ท้ายเขื่อน พระรามหกนะครับแล้วก็เขื่อนป่าสัก นี่ก็แสดงให้เห็นว่า มวลน้ำนะครับที่เรา ปล่อยมา ในก่อนหน้านี้ประมาณสัก สี่ห้า วันที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าปริมาณน้ำที่มากวันนี้นะครับได้ไหลไปอยู่ลงกรุงเทพเพราะฉะนั้นหากฝนไม่ตกเพิ่มนะครับ หากฝนไม่ตกเพิ่ม ก็คาดว่า จะลดการระบาย ลงตามสถานการณ์นะครับหรือว่าจะคลี่คลาย ใน ระยะเวลาสักระยะหนึ่ง นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ส่วนในพื้นที่ในภาคอีสานนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูล นะครับเห็นว่าเราก็มีบริหารจัดการเนี่ยโดยใช้เครื่องมือ ตัวอาคารของชลประทานที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เขื่อนหัวนานะครับไม่ว่าจะเป็น เขื่อนธาตุน้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนชนบทเราก็มีการจัดจัดจราจรน้ำเห็นว่าในวันนี้นะครับที่ อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับจะมีน้ำล้นตลิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับแต่ในขณะเดียวกันระดับน้ำ ปากแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงเนี่ยจะมีระดับที่ต่างกันประมาณ สี่ เมตรก็แสดงให้เห็นว่าน้ำก็น่าจะระบายลงสู่แม่น้ำโขงโดยเร็วนะครับ อีกประเด็นนะครับในลุ่มน้ำลำเชียงไกรนะครับลำเชียงไกร ที่ เราปิดนะครับปิดทำนบดิน นะครับวันนี้เนี่ย ก็สามารถปิดได้แล้วนะครับและก็จะวันนี้จะเริ่ม ใส่สต็อปล็อกนะครับเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ ก่อนที่จะหมดฤดูฝนนะครับซึ่งเป็นการยืนยันว่าก่อนหมดฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำในอ่างลำเชียงไกรเนี่ย ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ซึ่งเห็นว่าวันนี้นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมิที่ ถูกน้ำท่วมเนี่ยทั้ง สิบหก อำเภอนะครับเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีอยู่อีกสามอำเภอครับที่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมก็คืออำเภอจตุรัสนะครับอำเภอ อำเภอเมืองนะครับและอำเภอ บ้านเข้านะครับก็คิดว่ากรมชลประทานนะครับได้นำเครื่องไม้เครื่องมือคือเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยเข้าไปติดตั้งประจำจุดในหลายๆจุดนะครับก็คาดว่า ประมาณ ใช้ระยะเวลาที่ประมาณไม่เกินสิบวันนะครับน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
พายุที่จะเข้าเนี่ยนะครับซึ่งกำลังก่อตัวเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงคาดว่าจะเป็น depression ขึ้นในช่วงวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้นะครับอยู่แถวฟิลิปปินส์นะฮะตอนนี้นะครับแล้วมันก็จะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ หลังจากนั้นเนี่ยความชื้นทางทะเลเนี่ยมันก็มีมากเพียงพอแล้วก็มีพื้น ที่เพียงพอที่จะ start up develop แรงขึ้นเป็น depression และก็โซนร้อนที่มีชื่อเมื่อสักครู่นี้แหละนะถ้ามีชื่อคงเป็นไลออนล็อกนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าอากาศเย็นมัน control หรือบังคับของมันด้วยในการทิศทางการเคลื่อนที่ทีนี้เนี่ยการเคลื่อนที่ของมันก็คาดว่านะฮะจะเคลื่อนไปทางระหว่างเกาะไหหลำแล้วก็โค้งลงมาทางอ่าวตังเกียในวันที่นะครับระหว่างวันที่สิบ สิบเอ็ดแถวนั้นนะครับซึ่งจะเจาะอยู่แถวนั้น ซึ่งใกล้ๆฝั่งเนี่ยมันอาจจะ develop แรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นก็ได้เนื่องจากว่าอุณหภูมิมันต่างกันระหว่างน้ำทะเลกับตัว มวลอากาศเย็นนะครับดังนั้นก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่านะครับคาดว่าจะขึ้นฝั่งแถวอ่าวตังเกียนะครับราววันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับอันนี้ก็คงจะตอบท่านได้ทีนี้ในอากาศบ้านเรานะครับขออนุญาตนำเรียนว่าจะได้รับผลกระทบทางอ้อมนะครับทำให้ร่องมรสุมเนี่ยแรงขึ้นลมมรสุมก็แรงขึ้นซึ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือบริเวณทางทางไหนครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกของภาคใต้เน้นนะครับแถวใต้ตอนบนนะจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะประจวบคีรีขันธ์ส่วนภาคกลางก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดแนวรับมรสุมส่วนทางด้านอีสานนะครับก็จะอยู่ทางอีสานทางตอนบนในช่วงแรกซึ่งจะได้รับผลมากที่สุดในช่วงประมาณวันที่สิบสองนะครับ สิบเอ็ด สิบสองนะครับทางอีสานตอนบนแล้วก็ทางด้านภาคกลางก็แถวเพชรบูรณ์นะแนวรับมรสุมคือเทือกเขาแล้วก็จะมีทางโคราชแล้วก็ ชัยภูมิด้วยนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยฝนที่ตกเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่ากับเตี้ยนหมู่ เตี้ยนหมู่เนี่ยมันมีความชื้นเนื่องจากว่าเป็นเดือนกันยายนเดือนนี้มันเดือนตุลาคมนะครับดังนั้นเนี่ยอากาศเย็นมันบังคับอยู่นะครับปริมาณฝนเนี่ยก็คงไม่มากเท่ากับเตี้ยนหมู่นะครับแต่นี้เนี่ยเมื่อลงกับพื้นเนี่ยพื้นดินเนี่ยนะครับฝนที่ตกเนี่ยนะครับชลประทานเขาก็มีการบริหารการจัดการอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องฝนต่างๆชลประทานคงเป็นคนตอบนะครับแต่ปริมาณฝนที่ตกนะครับผมเน้นไปแล้วนะ แล้ววันที่สิบสอง สิบสามก็จะเป็นภาคเหนือทางตอนตอนล่างแล้วก็ กระจายทั่วไปทางด้านซีกตะวันตกทำให้น้ำเนี่ยจะเต็มเติมเขื่อนมากขึ้นครับขออนุญาตตอบเท่านี้ครับผมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน